สวัสดีครับ ผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version RO 2.0 นะครับ รวมถึงผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ sea ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำรายละเอียดเบื้องต้นของ Hero Class KAFRA กันนะครับ ซึ่งจะทำการอัปเดตเข้าเซิร์ฟเวอร์ sea ในสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับใครที่รอสาวน้อย KAFRA อยู่นะครับ ก็อีกไม่นานจะได้พบกันแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียดของ Hero Class KAFRA กันเลยนะครับ เราก็มาเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนอาชีพของ Hero Class KAFRA นะครับสำหรับ Hero Class KAFRA นี้นะ ก็จะมาจากสายอาชีพStalker หรือ Rogue นะครับนะ ซึ่งผู้เล่นจำเป็นต้องเล่นสายอาชีพนี้ให้ถึงคลาส3ก่อนนะครับนะ หลังจากนั้นผู้เล่นก็จะต้องไปหาบัตรเปลี่ยนอาชีพมานะครับนะ เมื่อได้รับบัตรเปลี่ยนอาชีพมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Hero Class KAFRA ได้เลยนะครับ เมื่อเปลี่ยน Hero Class KAFRA แล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูไอเทมพิเศษหรือของรางวัลพิเศษหลังจากการเปลี่ยนอาชีพกันนะครับนะเราก็กดมาดูเลยนะครับสำหรับของรางวัลพิเศษนะ หลังจากการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็จะมีไอเทมต่างๆมากมายตามนี้นะครับนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะก็ต้องเข้าไปทำกิจกรรมในการปลดล็อกเพื่อให้ได้รับไอเทมดังกล่าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าปิดตานะครับนะผ้าปิดตาก็จะมีหลายสีให้เลือกนะครับ รวมถึงกระบองของคาฟ้านั่นเองนะก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปทำภารกิจให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะได้ปลดล็อกของรางวัลดังกล่าวมาไว้ใช้งานนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นอาวุธประจำกายของ สาวน้อยคาฟ้านะครับสำหรับอาวุธประจำกายนั้นก็จะเป็นเมจ ที่มีลูกตุ้มตัวนี้นะครับนะ คุณสมบัติของเมจตัวนี้นะ ในแถวแรกก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก 428 นะครับแถวที่ 2 ก็จะเพิ่ม INT บวก 6 VIT บวก 6 Strength บวก 6 แถวที่ 3 Max HP บวก 10% นะครับแถวที่ 4 พลังโจมตีเวทมนต์บวก 10% แล้วก็ Healing Bonus บวก 10% แถวที่ 5 ทุกๆการตีบวก 1 นะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก 1% แล้วก็โจมตีทะลุพลังป้องกันเวทมนต์บวก 2% แถวสุดท้ายนะครับก็ จะได้รับ เมื่อตีบวก 5 นะครับก็ จะเพิ่ม พลังโจมตีเวทมนต์บวก 5% นะครับตีบวก 10 จะได้รับ พลังโจมตีเวทมนต์บวก 10% แล้วก็ตีบวก 15 จะได้รับพลังโจมตีเวทมนต์บวก 10% แล้วก็ Max HP บวก 5% นั่นเองนะครับ ทีนี้มาถึงคุณสมบัติ ระดับขั้นของอุปกรณ์กันบ้างนะครับมาดูกันว่าจะเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับ ขั้นที่1นะครับก็จะเพิ่ม พลังโจมตีเวทมนต์บวก20 หน่วยนะครับขั้นที่2ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก20แล้วก็ INT บวก1ขั้นที่3จะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก25นะครับแล้วก็ VIT บวก1ขั้นที่4จะเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์บวก25และเมื่อตีบวก15ก็จะเพิ่มการสร้างความเสียหายด้วย skill บวก 5% นะครับ ขั้นที่5ขั้นสุดท้ายนะ ก็คือว่า หากผู้เล่นนะครับไม่เคลื่อนที่ในเวลา1วินาทีนะครับ มันก็จะเพิ่ม 30% ของการลดความเสียหายครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เหลือนะ ก็จะได้รับ 30% ของโบนัสการสร้างความเสียหายครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะครับของ อาวุธประจำตัวสาวน้อยคาฟ้านั่นเองนะ เมื่อจบจากอาวุธแล้วนะครับเราก็มาดูอุปกรณ์สวมใส่ในภาพรวมของสาวน้อยคาฟ้ากันนะครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ในภาพรวมนะครับในหน้านี้นะก็จะเป็นตัวอย่างที่ ทีมงานได้ ยก มาให้ผู้เล่นได้ดูกันนะครับนะ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการ์ดเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ อ่ะเราก็ไปดูตัวอย่างกันก่อนนะว่า มีอุปกรณ์สวมใส่อะไรบ้างนะครับแล้วก็การ์ดอะไรบ้างที่สาวน้อยคาฟ้าสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ส่วนเมนนะครับหรือส่วนหลักนั่นเอง ในหน้านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ รองหรืออุปกรณ์สวมใส่ประเภทอุปกรณ์เงานะครับ อุปกรณ์เงาก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ ทีมงานได้ยกตัวอย่างขึ้นมาแนะนำให้กับผู้เล่นนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราก็มาดูอุปกรณ์สวมใส่เบื้องต้นของผู้เล่นที่ เขาใช้งานกันอยู่บ้างนะครับนะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ของผู้เล่นนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้เล่นได้ดูกันนะ จะใส่ตามนี้ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่ของผู้เล่นนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ หลังจากดูรายละเอียดในส่วนของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ของสาวน้อยคาฟ้ากันไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของ skill คาฟ้ากันบ้างว่า มีอะไรที่น่าสนใจ และน่าใช้งานกันบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับสำหรับ skill แรกนั้นก็จะเป็น skill หลักหรือ main skill นะครับ ที่ชื่อว่า Heartbeat นะครับสำหรับ skill นี้ นะครับถ้าผู้เล่นต้องการอัพระดับเลเวลของ skill เลเวลสูงสุดนั่นคือเลเวล7นะครับผู้เล่นก็ จำเป็นจะต้อง สุ่ม rune แถว 2 ให้ครบทั้ง 6 rune นะครับนะ เมื่อ แถว 2 ครบทั้ง 6 rune แล้วและนำ rune มาใช้งานนะครับตัวระดับเลเวล ของ skill หลักนะครับก็จะเพิ่มระดับเป็นเลเวล7นั่นเองนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติของ skill นั้นนะครับเราก็ไปดูกันเลยนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับคุณสมบัติของ main skill หรือ skill หลักของคาฟ้านั้นนะครับมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นนะครับหรือนักผจญภัยกดใช้งาน skill Stage นะครับซึ่งเป็น skill นี้ก่อนนะครับ เมื่อกดใช้งานแล้วเอฟเฟกของ skill หลักก็จะทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เราก็มาดูคุณสมบัติ ที่ระดับเลเวล 1-3 ของ skill หลักกันเลยนะครับ สำหรับคุณสมบัติที่ระดับเลเวลนี้นะครับนะผู้เล่นจำเป็นต้องใช้ skill Stage ก่อนนะครับนะ เมื่อใช้งาน skill Stage แล้วนะครับคาฟ้าก็จะมีความเร็วเคลื่อนที่คงที่นะครับสูงสุดถึง 130% ด้วยกันนะครับ และก็จะทำให้ skill Stage นั้นนะครับเพิ่มรัศมี บนลานหมุนนะครับ 2.8 เมตรด้วยกัน ระดับเลเวลต่อมานะครับนั่นก็คือระดับเลเวล4ถึง6นะครับ คุณสมบัติของระดับเลเวลนี้นะก็จะทำให้ตัว cooldown นะครับ ตัว cooldown ลดลง 15% กับทุก skill ของคาฟ้านะครับนะ และหลังจาก ใช้งาน skill stage นะครับนะ จะทำให้ช่วงระยะเวลาการโจมตีของ Wolf Fang นะครับที่เป็นกระบองสีแดงๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะครับ มันก็ จะลดลงได้ด้วย skill cooldown นะครับโดยลดลงสูงสุดถึง 60% ด้วยกัน ระดับเลเวลสุดท้ายของ main skill นะครับนั่นก็คือ ระดับเลเวล7นั่นเองนะโดยผู้เล่นจำเป็นจะต้องใช้งาน skill stage ก่อนนะครับนะ เมื่อใช้งาน skill stage แล้วนะมันก็จะ ทำให้ เกิดกล่องสมบัติหรือ gift box นะครับภายในลานหมุนนะครับนะ เมื่อผู้เล่นนะครับหรือคาฟ้านะเข้าไปเก็บ ไปหยิบกล่องของขวัญนะครับนะ คุณสมบัติของกล่องของขวัญมันก็จะทำงานนะคุณสมบัติของกล่องของขวัญนั้นก็คือว่า จะทำให้ skill เดี่ยวนะครับหรือ skill โจมตี ศัตรูตัวเดียวนะครับกลายเป็น skill ที่สามารถโจมตีศัตรูได้หลายตัวนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเก็บมาแล้วเราก็กดใช้นะ ตัวเอฟเฟกต์ของ skill นะครับมันก็จะโจมตีเป้าหมายได้หลายตัวนั่นเองนะครับ skill ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น skill ที่2นะซึ่ง skill ที่2นี้นะครับก็จะเป็น skill หลัก นะครับของสาวน้อยคาฟ้าที่ใช้ในการสร้างความเสียหายของศัตรูเลยนะครับ สำหรับคุณสมบัติของ skill นี้นะครับเมื่อ ผู้เล่นกดใช้งาน skill stage แล้วนะครับนะ ตัวเอฟเฟกต์ของ skill นี้นะครับมันก็จะทำการสร้างความเสียหายกับมอนนะครับ ภายในรัศมีบนลานหมุนนะครับ เป็นระยะ 4 เมตรนั่นเองนะ โดย มันก็จะมีเอฟเฟกต์อื่นๆเพิ่มเติมด้วยดังนี้นะครับนั่นก็คือว่า ทุกวินาทีนะครับนะตัวเอฟเฟกต์ของ skill stage นี้มันก็จะ ทำการขว้าง นะครับมันก็จะทำการขว้าง Wolf Fang นะครับ ที่เป็น ที่เป็น mage หรือเป็นกระบองสีแดงที่ ลอยใส่ศัตรูหรือเป้าหมายนะครับนะ มันก็จะก่อให้เกิดพลังโจมตีเวทมนต์คูณ 2,400% ของความเสียหายเวทมนต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ทุกๆ 5 หน่วยของ strength นะ มันก็จะช่วยเพิ่ม 1% ของความเสียหายให้กับ Wolf Fang นั่นเองนะครับ คุณสมบัติต่อมานะครับก็ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ มันจะทำการขว้าง Wolf Tooth Stick นะครับซึ่งเป็น กระบองหนามสีเขียวๆนะครับนะ สำหรับ Wolf Tooth นี้นะครับมันก็จะทำการฟื้นฟู HP นะครับให้กับ คาฟ้าแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้นั่นเองนะครับโดย จะคิดคำนวณจากนะครับ 200% คูณ พลังโจมตีเวทมนต์นะครับบวก strength คูณ VIT หารด้วย2นะครับมันก็จะออกเป็น ค่า HP ที่ Wolf Tooth Stick ทำการฟื้นฟู ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ ในส่วน เมื่อในส่วนที่ตัวละครอยู่ใน PVP แล้วก็ GVG นะครับ เอฟเฟกของ Wolf Tooth Stick นั้นนะครับก็จะมีผล 4 เท่านะครับนะ และนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับมันก็จะมอบ 15% ของ การลดความเสียหายครั้งสุดท้าย เป็นเวลา 3 วินาทีให้อีกด้วยนั่นเองนะครับ คุณสมบัติสุดท้ายนะครับของ skill stage นะครับนั่นก็คือว่าทุกๆ 5 วินาทีนะครับ มันจะทำการเหวี่ยงไม้กระบองหนามสีทองนะครับนะ มันจะทำการเหวี่ยงไม้กระบองหนามสีทองนะครับ รอบรัศมีลานหมุนนะครับนะ โดยจะก่อให้เกิดการสร้างความเสียหายเวทมนต์นะครับแล้วก็ความเสียหายที่ เกิดขึ้นด้วย Wolf Fang นะครับนะ 300% ด้วยกัน ขณะเดียวกันนั้นนะครับก็จะทำการฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ ด้วย Wolf Tooth Stick 100% สำหรับ skill stage นั้นนะครับก็ยังมี rune ม่วงนะครับที่คอยสนับสนุนในการเพิ่มความสามารถของ skill อีกนะครับโดยคุณสมบัติในแถวที่ 1 ของ rune ม่วงนั้นนะมันก็จะเพิ่ม การสร้างความเสียหายของ Wolf Fang แล้วก็การฟื้นฟูของ Wolf Tooth Stick นะครับสูงสุดถึง 20% ด้วยกันนะ สกิลลำดับต่อมาของคาฟ้านะครับก็จะเป็นสกิล Professional นะครับซึ่งเป็นสกิลสนับสนุน ของสาวน้อยคาฟ้านั่นเองนะครับโดยคุณสมบัติของสกิลนี้นะครับ จะ ทำให้คาฟ้านั้นนะครับสามารถเปลี่ยนธาตุการโจมตีของอาวุธให้กับตัวเองแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้ได้นะครับโดยคาฟ้านั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องเลือกธาตุ ที่ตนเองจะเปลี่ยนนะครับในการโจมตีนะโดยสามารถเลือกได้ที่หน้าสกิลนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะผู้เล่นนะครับหรือนักผจญภัยก็ กดใช้งานสกิลนะครับเมื่อกดใช้งานแล้วนะ ตัวธาตุการโจมตีของคาฟ้าแล้วก็สมาชิกในปาร์ตี้นั้นนะครับก็จะเปลี่ยนแปลง ไปตามที่ คาฟ้าเลือกนั่นเองนะครับนะและนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มพลังโจมตีธาตุ 20% เป็นเวลา 8 วินาทีด้วยกัน สำหรับสกิล สนับสนุนที่ชื่อว่า Professional นั้นนะครับก็ยังมีรูนม่วงนะครับที่ คอยช่วย เพิ่มความสามารถให้กับสกิลนี้นะครับโดยคุณสมบัติ ของรูนม่วงในแถวที่ 1 นั้นนะครับมันก็ จะ เพิ่มนะครับ เพิ่มเจาะเกราะ ทางกายภาพแล้วก็เพิ่มเจาะเกราะเวทมนต์นะครับ สูงสุดถึง 20% ด้วยกันนะครับ สกิลที่ 4 นะครับที่ชื่อว่า Delivery นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะเป็นสกิลในการใช้ งานกล่องปีศาจนะครับในการโจมตีเป้าหมายหรือศัตรูนะครับ โดยคุณสมบัติของสกิลนี้นะครับเมื่อกดใช้งานสกิลเพื่อ เรียกกล่องปีศาจในการโจมตีเป้าหมายหรือศัตรูแล้วนะก็ จะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับนะ และนอกจากนั้น ทุกวินาทีนะก็จะ ก่อให้เกิดพลังโจมตีเวทมนต์นะครับคูณ 1,920% ของความเสียหายเวทมนต์นั่นเองนะครับ คุณสมบัติอื่นๆนอกจากนี้นะครับก็ ยังมีโอกาส 30% นะครับในการปลด อุปกรณ์สวมใส่ 1 ชิ้นจากศัตรูได้ด้วยนะครับ ในส่วนของสกิล Delivery นะครับ ก็ยังมีรูนม่วงนะครับในการช่วยเหลือเพื่อเพิ่มคุณสมบัติ ให้กับสกิลอีกนะครับโดยคุณสมบัติของรูนม่วงในแถวที่ 1 นั้นนะครับ ก็คือว่าเมื่อใช้งานสกิล Delivery แล้วนะครับ ศัตรูนั้นนะครับก็จะรับความเสียหายจากคาฟ้า สูงสุดถึง 30% ด้วยกัน สกิลลำดับที่ 5 นะครับสำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล passive หรือสกิลติดตัวนะครับที่ชื่อว่า Magic of Love นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้มันก็จะสนับสนุนสกิล Rotate สกิลนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณสมบัติที่สนับสนุนนั้นนั่นก็คือเมื่อใช้งานสกิล Rotate แล้วนะคาฟ้าจะได้รับคุณสมบัติ 30% นะครับ ของ โบนัสการสร้างความเสียหายด้วยสกิล ลดความเสียหายจากสกิล และลดความเสียหายปกตินั่นเอง นะครับ ส่วนสมาชิก ปาร์ตี้ในทีม 1 คนนะครับที่อยู่ บนลานหมุนของคาฟ้านะครับ มันก็จะได้รับ คุณสมบัติเพิ่มเติม 3% นะครับของ การสร้างความเสียหายด้วยสกิลนั่นเองนะ ส่วนสมาชิกปาร์ตี้คนอื่นๆที่อยู่ บนลานหมุนนะครับก็คือคนที่ 2 3 4 5 6 นะ ก็จะได้รับคุณสมบัติ ลดหลั่นกันไปนะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลที่ 6 นะครับสำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลติดตัวนั่นเองนะ คุณสมบัติของสกิลนี้นะครับก็จะทำให้ Wolf Fang นะครับที่เป็นกระบองสีแดงๆวิ่งไปโจมตีเป้าหมายนะครับนะมันจะเพิ่ม 50% ของ ความเสียหายกับ monster นะครับแล้วก็ก่อให้เกิด 20% ของการโจมตีทะลุ การลดความเสียหายประเภทต่างๆนะ และโจมตีทะลุการลดความเสียหายธาตุนะครับและโจมตีทะลุ การลดความเสียหายเวทมนต์นะครับ ยังไม่หมดนะ มันก็จะมีโอกาส 30% นะครับทำให้ศัตรู ตกสู่สถานะหยุดนิ่ง สถานะสตัน สถานะ ตาบอด หรือสถานะ เลือดออกหรือ bleeding นะครับเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยกัน ก็คือว่าสกิลติดตัวสกิลนี้นะครับก็โจมตีทะลุทุกสิ่งทุกอย่างนะ และมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดสถานะผิดปกติอีกด้วยนะครับ สกิลลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลลำดับที่ 7 แล้วนะ สำหรับสกิลนี้ที่ชื่อว่า Kiss Kafa Strike นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ จะใช้งานสนับสนุนกับสมาชิกในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับ เมื่อเรามีสมาชิกในปาร์ตี้อยู่นะครับนะเราก็เลือกสักคนหนึ่งนะครับ เลือกสมาชิกปาร์ตี้สักคนหนึ่งนะครับเมื่อเลือกแล้ว ตัว skill นั้นนะครับก็จะถูกปลดล็อก นะครับให้เราสามารถใช้งานได้นะ เมื่อกดใช้งานแล้วนะครับคาฟ้าก็จะเรียกมินิคาฟ้าออกมานะครับเพื่อ ทำการฟื้นฟู HP 10% แล้วก็ฟื้นฟู SP 5% ต่อวินาทีนะครับรวมถึง จะลบล้าง debuff ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้1ชนิดด้วยนะครับ สำหรับ skill นี้นะครับก็ยังมี rune ม่วงคอยสนับสนุนในการเพิ่มความสามารถของ skill เพิ่มเติมนะครับโดยคุณสมบัติ ของ rune ม่วงในแถวที่1นั้นนะ เมื่อใช้งาน skill นี้ไปแล้วนะครับก็จะเพิ่ม Max HP และ Max SP สูงสุดถึง 20% ด้วยกัน เราก็มากันต่อนะครับกับ skill ที่ 8 นะสำหรับ skill นี้ชื่อว่า Touch a Little นะครับคุณสมบัติของ skill นี้นะ คาฟ้านะครับสามารถใช้งาน skill ได้กับสมาชิกในปาร์ตี้ และศัตรูนะครับนะ โดยคุณสมบัติของ skill นี้นั้นนะครับถ้าใช้งานกับสมาชิกในปาร์ตี้นะ มันก็จะสุ่มเอฟเฟกต์นะครับระดับ 6 ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้นั่นเองนะเป็นเวลา 15 วินาทีด้วยกัน หากใช้งานกับศัตรูนะครับก็จะทำการขโมย 5 buff effect นะครับมาเสริมพลังให้กับตนเอง สำหรับ skill นี้นะครับก็ยังมี rune ม่วงนะครับคอยสนับสนุนในการเพิ่มคุณสมบัติของ skill นะครับ คุณสมบัติของ rune ม่วงที่แถวที่ 1 นั้นนะครับมันก็จะทำการ ลด cooldown สูงสุดถึง 20% ด้วยกันนะครับ skill ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น skill ลำดับที่ 9 นะครับ skill นี้นะ ก็จะเป็น skill Warehouse นะครับหรือกล่องเก็บของของคาฟ้านั่นเองนะครับ เมื่อสาวน้อยคาฟ้าเรียกกล่องเก็บของออกมาแล้วนะครับ คาฟ้านั้นนะครับสามารถเข้าไปหลบการโจมตี จากมอนหรือบอสหรือ MVP หรือผู้เล่นใน PVP ก็ได้นะครับ เพียงแค่ กดเข้าไปในกล่องนะ เมื่อเข้าไปในกล่องแล้วนะครับ ตัวกล่องมันก็จะทำให้คาฟ้านั้นอยู่ในสถานะอมตะชั่วขณะหนึ่งนั่นเองนะครับ สกิลลำดับที่ 10 นะครับสำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลรูปหัวใจนะครับ เป็นสกิล service อีกสกิลหนึ่งให้กับสาวน้อยคาฟ้านะครับ สำหรับการใช้งานของสกิลนี้นะครับ ผู้เล่นนะครับจำเป็นต้องกดใช้งานสกิล stage ก่อนนะครับนะ เมื่อใช้งานสกิล stage แล้ว ตัวสกิล service ที่เป็นรูปหัวใจก็ จะปลดล็อกในการใช้งานให้นะครับ สำหรับ คุณสมบัติของสกิล service รูปหัวใจนี้นะครับ ก็จะเป็นสกิลในการ warp หรือ teleport นะครับภายในระยะลานของ สกิล stage นั่นเองนะครับ นี่นะครับเมื่อกดใช้ ตัวคาฟ้านะครับ ก็จะ teleport หรือ warp ไปยังจุดที่ต้องการนะครับ สกิลลำดับต่อมานะครับลำดับที่ 11 ก็จะเป็นสกิลติดตัวนะครับ สำหรับสกิลนี้ก็จะชื่อว่า Kafa Benefit นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้ก็จะสนับสนุน ในส่วนของสกิล support ของคาฟ้าเองนะครับ สกิลนี้นะครับเมื่อใช้งานกับเป้าหมายที่เป็นสมาชิกในปาร์ตี้แล้วนะครับ สมาชิกในปาร์ตี้นั้นนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ VIP ภายใน 25 วินาทีครับ โดยคุณสมบัติ VIP นี้นะก็จะเพิ่ม buff effect ต่างๆ ให้กับ สมาชิกในปาร์ตี้ที่ได้รับ buff จากคาฟ้าไปนั่นเองนะครับ สกิลลำดับต่อมาลำดับที่ 12 นะครับสำหรับสกิลนี้ก็จะเป็นสกิลติดตัวที่ชื่อว่า Automatic Renewal นะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้นะครับ เมื่อคาฟ้านะครับ ใช้ buff หรือ debuff นะครับ รวมถึงสถานะผิดปกตินะ มันก็จะเพิ่มระยะเวลา ในการใช้งานของสกิลนั้นนะครับ หรือของ buff นั้น 30%นะ ถ้าเอฟเฟกถูกยกเลิกนะครับ หรือโดน dispel นะ ก็จะมีโอกาส 30%นะครับ ที่จะนำเอฟเฟกนั้นกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เราก็มาถึงสกิลสุดท้ายสักทีนะครับของสาวน้อยคาฟ้าก็จะเป็นสกิลลำดับที่ 13 นะครับสำหรับสกิลนี้ก็ชื่อว่า Overlord นะครับ การใช้งาน ของสกิล Overlord นั้นนะครับผู้เล่นจำเป็นต้องใช้งานสกิล Stage ก่อนนะครับนะ เมื่อใช้งานสกิล Stage แล้วนะครับตัวสกิล Overlord นั้นก็จะปลดล็อกขึ้นมาให้ใช้งานนะครับ หลังจากกดใช้งานสกิล Overlord นะครับ มันก็จะเพิ่ม ความเร็วการเคลื่อนที่ 50% นะครับแล้วก็เพิ่มระยะของสกิล Stage อีก 3 เมตรนะครับ รวมถึงจะเพิ่มความถี่ในการใช้งาน 100% นะของ Wolf Fang นะครับแล้วก็ Wolf Tooth Stick เป็นเวลา 15 วินาทีนั่นเองนะครับ และอีกคุณสมบัติที่สำคัญนะครับนั่นก็คือว่าหากคาฟ้า เข้าสู่ สภาวะ การเสียชีวิตนะครับ ในช่วงระยะเวลาของสกิล Overlord นะ ตัวเอฟเฟกของสกิลนะครับก็จะทำให้คาฟ้า ลด HP เหลือ 1 หน่วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะตายทันทีนะ เมื่อ สิ้นสุดระยะเวลาของสกิล Overlord แล้วนะครับ สำหรับสกิล Overlord นั้นนะครับก็จะมี rune ม่วงนะครับในการเพิ่มคุณสมบัติให้กับสกิลนะครับโดยคุณสมบัติของ rune ม่วงในแถวที่1นะครับ มันก็จะทำให้ สกิล Overlord นะครับ มีเอฟเฟกต์ต้านทานสถานะผิดปกติและสถานะ Frost สูงสุด 50% ด้วยกันนะครับเมื่ออยู่ในระยะเวลาของสกิล สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ